สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน เมื่อนี้ก็จะมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านวังคูน ตำบลกุดสะเทือนอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้อง กับบ่าวโนอีกคือเก่าครับพี่น้องเมื่อนี้บ่าวโนเสียมาฝากพี่น้องเฮาจักโตเดี๋ยวเขาไปสอบถามบ่าวโนกันได้เลยครับ สวัสดีครับแนะนำตัว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
แนะนำซื้อแนะนำบ้านอีกครับ
ครับผมห้อยหนูนะครับเด้ออ่านบางคุณตำบลกุดเสถียรอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ครับ
มื้อนี้ได้แม่มันท้องพอควายเผือก
อ๋อครับ
มาฝากพี่น้องครับ
แม่ม่านควายเผือกตัวหนึ่งเนาะ
ครับท้องควายเผือก
ท้องควายเผือกครับแม่นี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับ
ควายลูกผสมครับ
ลูกผสมเนาะ
ลูกผสมจับสารบัด
จับจารปานลูกผสมออกไทยแล้วบ่ครับ
ครับออกไข่มา 70% แล้วล่ะครับ
ครับออกไทยมาแล้วมีตาแต้มแจ่มจ้ำแล้วเนาะ
ครับแต่แก้มแจมข้อว่อง
ครับ ครับ
ถุงน่องขาวมีเบิดแล้วครับอัตลักษณ์ออกมาแล้ว
ครับ ความสูงเพิ่นเท่าใดครับ
140ครับ
140ประกันตำนี้ครับบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกเนาะ
ครับ ครับหางบ่ดอกครับ
ครับ ครับลำโตดีครับพี่น้องสถานะในท้องเพิ่นผสม
ท้องเทพมังกรครับ
เทพมังกรมีใบมีเอกสารเนาะ
ครับ ครับมีใบมีหลอดครบครับ
ครับเอาไม้พี่น้องเฮาเบิ่งครับ นี่ครับ ครับก็มาเบิ่งมาชมเอาครับสำหรับมื้อนี้บ่าวนูจัดไม้พี่น้องเฮาแม่ม่านตัวหนึงครับผสมกับ เทพมังกรครับพี่น้องโอ้ตัวใหญ่งามครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อบ่าวนูเข้ามา ควายงามฟาร์มดอนมหาครับ ครับมาเบิ่งด้านหลังเพิ่น ผสมกับวันที่1เดือนมกราคม66ครับได้แล้ว3 เดือนกว่าเนาะ
ครับท้องเทพมังกร
ท้องกับเทพมังกรรับประกันท้อง
ครับรับประกันท้อง 1,000,000%
ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ
ครับถ้าผู้ใดสนใจครับพี่น้องท้องที่ใดครับ
ท้องที่สองครับ
ท้องที่2เนาะครับ เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 62,000 บาทครับ
ครับ 62,000 บาทครับโอ้ราคาเกษตรกรเนาะ
ครับราคาถูกๆนะครับ
แม่ใหญ่ๆครับแม่ใหญ่ๆงามๆ
ครับหนาๆเงี้ยวๆครับ
ครับ หนาๆใหญ่ๆอ่างๆครับพี่น้องโอ้หาบ่พออีกแล้วครับ
ครับ
ผสมกับ
เทพมังกร
เทพมังกรครับ ท้องที่ใดก็ครับนี่
ท้องที่สองครับ
ท้องที่2เนาะความสูงเพิ่นก็140ครับ เปิดอยู่ที่ 62,000 บาทเนาะ
ครับ
ครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาเนี่ยครับ
0929676988 ครับ
ครับบ่เบิ่งความงามของเพิ่น
ครับ
ครับเบิ่งท้ายครับพี่น้อง
ครับ ไทยมะนาวตัดเลยครับตัวนี้
ท้ายโอ้ท้ายดีท้ายใหญ่ครับ เงาหางใหญ่หางเป็นพั่วครับพี่น้องครับนมซีเต้าครับ
ครับหัวนมงามครับ
ครับหัวนมสวยๆเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาไปเบิ่งใกล้ๆครับหัวนมสวยๆเลยแข้งขาดีมีกำไรแม่นี่
ครับ ครับ
มีกำไรหน้าหลังสำหรับแม่พันธุ์โอ้ท้อง
ครับ ท้องอ้างครับ
ท้องอ่าง ท้องก็ใหญ่ครับหลังใหญ่หลังหนาครับข้อใหญ่ครับ
ครับ
เบิ่งลำตัวโอ้หนาครับพี่น้องเบิ่งด้านหน้า
ลูกออกมาให้ชัดเจนนะครับบัดนี้
ครับ ครับ เบิ่งด้านหน้าครับพี่น้อง ด้านหน้าก็มี ตาแต้ม ตาแต้มชัดเจน คออ่องบักพร้าวใหญ่แข้งขาครับ ครับเบิ่งด้านหน้าเพิ่นอีกก่อนครับด้านหน้าเอา
เชื่องครับเชื่อง
อวยด้านหน้าไม่พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ครับด้านหน้าครับ โอ้ด้านหน้าหัวโหนกหัวนอนดีมีตาแต้ม
ครับแข้งขาไง
ครับ เขาออกโมลาอยู่เนาะ
ครับ
ครับออกโมลาผสมอยู่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้องโอ้ลำตัวครับเอาเห็นแล้วก็จับจ้องมองหาเอาน้ำบ่าวหนูจัดไม้พี่น้องเฮาแม่ม่านท้องตัวหนึงครับ เห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาอยู่บ้านวังคูนครับพี่น้อง ครับมื้อนี้จัดมาแม่สวยๆงามๆเลยท้ายดีหางเป็นพั่ว เลี้ยงง่ายหู้เนาะ
ครับผม
หู้กินยาดีครับพี่น้องครับเอาบอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะครับ
0929676988 ครับ
ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ้ายทิตนำเด้อครับสุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ